หลายคนอาจจะคิดไม่จะปลูกอะไรดีนะครับจะเลี้ยงอะไรดีจะทำมาหากินอะไรดี
เอาแบบง่ายๆอะ
ลองดูตัวอย่างนะครับคนคนนี้คุณเดชานี่นะ
ค่ะ
มะกรูดนะครับใบมะกรูดนะ
แค่นั้นเอง
ใบมะกรูดแค่นั้นเองนะครับสร้างรายได้วันหนึ่งนะครับประมาณสัก 6,000 บาท
โอ้โฮ
เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเป็นแสนครับนี่ครับใบมะกรูดขายใบอย่างเดียวคุณนะ เมื่อที่กว่า3ไร่ในพื้นที่หมู่ที่4ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองของท่านนายกอบต.จำปาหล่อชื่อว่าศิวกรนิรันดรครับ นี่นะท่านนายกบอกว่าปลูกมาตรงนี้7 ปีกว่าแล้วครับแต่ลองผิดลองถูกนะตอนนี้ตนเองเป็นนายกอบต.ในพื้นที่ตำแหน่งผู้นำทางการบริหารท้องถิ่นยังมีอยู่แต่สายเลือดผมนั้นเป็นเกษตรกรครับ ตอนแรกผมก็คิดนะครับว่าจะปลูกพืชอะไรนะครับบอกว่ามันปลูกครั้งเดียวนะครับมันทำมาหากินได้ตลอดยาวนานอย่างเงี้ยลองผิดลองถูกไปเยอะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลองปลูกนะครับมะกรูดลองดูเป็นไงบ้างครับปรากฏก็ไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จสู้อะไรครับสู้กับวัชพืชไปอย่างนั้นนะนอกจากวัชพืชแล้วก็ตัวแมลงเพราะฉะนั้นก็คิดค้นครับวิธีการท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปด้วยนะครับว่าสปริงเกอร์หมุนที่ว่านี้น้ำให้
เออ น้ำอะ สำคัญ อืม
แล้วที่เสน่ห์ที่สุดนะครับที่ท่านนายกเล่าให้ฟังนี่นะคือการฆ่าแมลงครับง่ายมากเลยการฆ่าแมลงที่ว่านี้เอากาแฟผงกาแฟประมาณสัก2
หนอน
ช้อนโต๊ะ มาผสมกับนมเปรี้ยว1 ขวด
อืม
แล้วก็เอาน้ำ20 ลิตรครับผสมสุดท้ายฉีดพ่นคุณเลชา
โอ้โฮ
ตายเรียบแมลงครับโอ้ยออกมาใบสวยอย่างนี้เก็บเด็ดเด็ดเด็ดทุกวันขายปรากฏว่าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับมารับซื้อทุกวันอย่างต่ำวันละ150
อืม
กิโลกิโลหนึ่งนะครับวันหนึ่งเท่าไหร่นะครับกิโลราคานี่นะ35 บาทเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
รายได้เฉลี่ยนะครับ3 ไร่ตรงนี้อย่างต่ำ 5,000 ถึง 6,000 บาท เฉลี่ยแล้วปีนึงครับก็แสนกว่าคิดดูก็แล้วกันคุณเดชา
โอ้โฮเดือนเป็นหมื่น
7 ปีมาแล้วนะครับก็คือว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มครับเพียงแต่ว่าดูแลเท่านั้นเองท่านนายกวันเนี่ยเมื่อผมประสบความสำเร็จแล้วผมก็อยากให้พี่น้องคนอื่นนะครับอยากจะเอาตัวอย่างอยากประสบความสำเร็จบ้างเพราะฉะนั้นมาเลยครับผมพร้อมที่จะให้ดูงานแล้วก็เผยแพร่วิชาการปลูกมะกรูดแล้วก็ขายใบมะกรูดอย่างเดียวก็สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็อยู่ได้
ค่ะ อื้อฮือ
ผมถอดหมวกตำแหน่งนายกเมื่อไหร่ผมก็จะเอาจริงเอาจังตัวนี้เพื่อใครอยู่ข่าวแล้วอยากจะไปเรียนรู้ไปเลยครับมะกรูดนะครับคุณนิเลจา
อืม
คนกินอยู่ทั้งโลกนะครับโดยเฉพาะคนไทยคนเอเชียไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันเป็นสมุนไพร
ขาดไม่ได้อะ ค่ะ
โอ้มันหายากด้วยแต่นี่ครับซื้อไปนอกจากทำบ้านเราแล้วยังส่งออกไปทั้งโลกด้วยนะแต่ฟรีดไปฟรีดไปนี่นะ
ใช่ อืมจะทำเครื่องแกงก็ได้นะเนี่ยอยู่ใกล้บ้านดิฉันเลยค่ะถ้าปลูกครบนะตะไคร้ข่าใบมะกรูดพริก
ครับ ครับ
อะไรพวกนี้เนี่ยก็ได้เป็นเครื่องแกงหมดเลยนะเวลาเขามารับปลูกเก่งมากนะคะดิฉันเคยปลูกมะกรูดไม่ได้กินล่ะค่ะบางทีก็ไม่ยอมออกแตกใบซะอย่างนั้นบางทีหนอนก็ลงบ้างโรคค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะปลูกมะกรูด
เออ <laughs> ครับ ครับ เออ ครับ อืม อืม
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง